ครับผมพรรณช่างมองมือนี้สิพามาเมืองเหนืองานนะครับผมเป็นเทอร์โบหน้าเดียวนะครับตะกั่วกาหน้าครับ ขนาด12 เส้น N25 นะครับขนาดกลางๆครับลากไล่ไซแซ่ได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้ ความลึกอยู่ที่35ตาตีเป็นเมตรอยู่4 เมตร 20นะครับ ปลาที่เหมาะสมกับปลานิ่นตะเพียน นะครับปลาใส่โตโลกกัวหอด2โลครับ เป็น12เส้นนะครับ ขนาด N เบอร์25นะครับขนาดกลางๆบ่ถึงกับแข็งบ่ถึงกับอ่อนนะครับลากได้นะครับใส่แซ่ได้ ท่านไหนมีมอง มันหมานนะครับมีป้ายที่เด็ดนะครับไปจัดกันเลยนี่คือตะกั่วกาหน้านะครับผม เป็นตะกั่วกาหน้านะครับให้ลากได้นะครับใส่แซ่ได้นะครับ ครับให้เบิ่งเนื้องานโดยสังเกตครับมาสู้เบิ่งเนื้อตะไคร่นะครับ ทุ่นที่ใส่ครับเป็นทุ่น ธรรมดานะครับ หนักอยู่ประมาณเกือบ2โลนะครับผมเพราะว่า ให้เอาไปลากน้ำนะครับลากได้นะครับใส่แซ่ได้นะครับสเปคนี้ ลึก4 เมตร 20นะครับป่าเขื่อนป่าน้ำนิ่งป่าน้ำไหลไหลเรื่อยๆก็ใส่ได้นะครับตัวนี้ แต่สิรับน้ำหนักได้ขนาดป่าตั้งแต่โลกลัวหอด2โลครับ12เซนนะครับ โอเคครับเอาท่านใดสนใจก็ติดต่อทาง ที่เห็นคลิปนี้แหละครับผมเห็นทางใดก็ติดต่อเข้าไปทางนั้นครับ ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทพรรณช่างมองท่าตูมโอเคครับสบายดีครับผม